สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องตามฮอยอารยธรรมนะครับ วันนี้ ทักทายกันหลังสวดมนต์เย็นเสร็จ ที่ช่องของเฮานะครับ ในตำหนักถ้ำพุทธบารมีของอาจารย์สนชัยนะครับก็ขออานิสงส์แห่งการสวดมนต์ครั้งนี้ จงแผ่ไปหอดไปถึงนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เป็นพลังบวก ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเป็นพลังบวก ให้ติดตามต่อไปนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย แล้วก็ให้ท่านได้รับทรัพย์รับโชคด้วยนะครับ กับช่องของเรา เพราะเรานั้นนะครับ สร้างแต่คุณงามความดีสร้างบารมี เปิดบุญเปิดทรัพย์ สร้างบุญสร้างกุศลทวยเทพเทวาก็สรรเสริญเยินย่อเด้เฮาทำคุณงามความดีนะครับ นี่คือสิ่งที่เฮานะนะครับ ได้เฮ็ดได้ทำมา มีอยู่มีกินก็เพราะเทพไทยเทวาเทวดาเพิ่นดูแลเฮานะครับ เดี๋ยวจะไปดูหน้าถ้ำที่เข้ามา หน้าถ้ำก็สิประมาณนี้ หน้าถ้ำก็จะประมาณนี้ อืมยามเมื่อคืนก็สิประมาณนี้แหละครับ อืมตอนนี้เราเรากำลังทำพิธีเปิดประตูโชคประตูสมบัติวันที่หนึ่งกุมภาเพื่อหาแนวทาง ที่จะมาเพิ่มความเชื่อมั่นให้กับตัวตนของพวกเรานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธลาโภนะโมพุทธายะ พุทธลาโภนะโมพุทธายะ พุทธลาโภนะโมพุทธายะ องค์ปู่โสมเจ้าข้าเอ๋ย ลูกหลานขอทรัพย์ขอสมบัติ เอาไว้เผื่อกินเผื่อใช้ เผื่อการทำบุญทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ขอองค์ปู่โสมจงนำพาโชคลาภเปิดประตูทรัพย์ประตูดวงประตูสมบัติ ให้ลูกให้หลานเพื่อเป็นแนวทาง องค์ธนบดีศรีสัตตนาค องค์ธนบดีก็คือธนบัตรธนทรัพย์ ลูกหลานขอให้ท่าน จงเปิดประตูสมบัติให้ลูกให้หลาน ได้มีอยู่มีกิน ขออยู่ขอกินเด้อองค์ธนบดีศรีสัตนาคนะครับ ลูกหลานได้ขอกัน เขาว่ามีแนวทางเขาก็เลยบอกให้ปู่กล่าวให้แน่เจ็บขันหากล่าวให้แน่ปู่เอ้ยว่าสันว่า อาจารย์สนชัยก็เลยได้เฮ็ด <coughs> อย่าให้ลูกหลาน ได้ผิดได้พานอย่าให้ลูกหลาน อ่าเฮ็ดสิ่งบ่ดีก็อย่าให้เป็นบาปเป็นกรรม ลูกหลานขอขมากรรมเรียบร้อยแล้วก็ขอให้องค์ ทุกๆพระองค์เทพไทยเทวาเทวดา คุณศีลคุณธรรมก็อย่าให้ลูกเป็นกรรม ให้ลูกมีตั้งแต่สิ่งดีๆเข้ามาไหลเข้ามาในชีวิต กรรมดีลูกหลานก็ไปเฮ็ดไปทำมาแล้วปล่อยกบปล่อยปลาปล่อยหอย ถวายผ้าไตรลูกหลานก็ไปเฮ็ดไปทำเมิดแล้ว แต่บ่บ่มีข้อแม้เด้การไปทำนั่นก็ได้แต่ว่ายามขอ ก็อยากจะให้ท่าน นะครับได้เทสมบัติ หาแนวทางเปิดประตูโชคประตูดวงประตูสมบัติ ขอเทพไทยเทวาเทวดาที่อยู่เบื้องบน ขอให้พระองค์ท่าน จง ทรงแผ่เมตตาบารมีให้ลูกให้หลาน ให้ได้พบกับความสุขความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะครับ ลูกหลานขอนี่ก็คือสิบ่เหนือ มาเนาะ บ่มากบ่ไม้ขออยากขออยู่ขอกินขอใส่ ตอนนี้เขากำลังขออยู่ โดยเฉพาะการขอในคนในเกิดปีมะโรงเด้ เป็นผู้ชาย ก็เป็น อ่าแอดมินอยู่ในสำนักของเฮานี่ล่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ขอได้ห้าสองสาม งวดนี้ผู้นั้นก็บอกมาผู้นี้ก็บอกมาเพื่อเป็นแนวทาง นะนะครับ อืม ลูกหลานก็ได้มาขอปู่เวสสุวรรณ เวสสะภูสะเวสสะภูสะเวสสะภูสะขอโชคเด้อเทสมบัติให้ลูกให้หลาน นะครับอันนี้ก็คืออยู่ใน ถ้ำพุทธบารมีจะพาเข้าไปดูว่าได้หรือยัง อืม ลุ่นลุ่นล่อลุ่นพี่น้องล่อลุ่น กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
คือไปคำชะโนดไป
อืม
ไปแต่
ได้กี่ตัวละ
ตอนนี้ขอโชคขอลาภ
สอง
แล้วเลขรถเจ้าได้แล้วสองตัว
เหลือสองตัว
ขอโชคขอลาภเด้อพี่น้องเอ้ย
เหลือรอตัวที่สาม
อืมนี่
สามเจ็ดมาแล้ว
ฮะ
ลุ้นช่วงไหนครับ
สามเจ็ดมาแล้ว เหลือตัวสุดท้าย
เอาละสิ ปู่เอ้ยขันสิแม่นอีหลีก็ขอให้ตัวสุดท้ายนั่นเด้อ ลูกหลาน คันแม่นอีหลีก็ลูกหลานขอ
ซุปไส้เราได้ปู ตัวนี้
หายใจแห้งมันจะแตก ยุ่มต้นไป
มัน ครับแอดมินคนเกิดปีมะโรงครับเป็นผู้ของวดที่แล้วนี่เป๊ะ บ่แม่นสำนักเออบ่แม่นสำนัก
มาจากที่ห้าง
เด้อปู่เด้อ
น่าจะเจ็ดไหม
ให้ได้
หัวกลมๆกลมๆก็เป็นแปดกับสองหรอวะ
สิบบ้านซาหาบ้านลือ สิบบ้านซาหาบ้านลือเด้อปู่เด้อ
สามอีก
ว่าเป็นเจ็ดเลย
สามอีก
เจ็ดอีหลี
อืมเนี่ยนี่ ศูนย์เจ็ดเด้หัวกลมๆ
แม่นเจ็ด
นี่นะครับ
เจ็ดอีหลี
หืม
แหม
เจ็ดอีหลี
โอ้ยสามเจ็ดเจ็ดเตะ
อืม
เลขเจ็ดอีหลี
หืม
สามเจ็ดเจ็ด
แม่นบ่สามเจ็ดแปดเด้อเนี่ย
เจ็ดเจ็ด
ปู่เอ้ย
เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
อืม
เจ้าบ่ให้นั่นเด้
เอา
ไปขอเลขรถเจ้าเนาะ
เป็น
ก็สาม
ขอเลขรถ
ดีตัวสื่อตัวเดียวหลง
ไปขอเลข
สาม
เออ
รถเจ้าเนาะ
สามเจ็ด เจ็ดเจ็ดสามเจ็ด
เอาให้ได้เด้อปู่เด้อดึงเอาไว้ ลูกหลานมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นแล้วล่ะ
มันออกเจ็ดเก้า เจ็ดเจ็ดเก้าเนาะ น้องหลังมันเงียบ
เอาบอกมาแอดมินตัวใดเนี่ยมันก็บ่เห็นแอดมิน
มาโฟกัสถอย
มองว่าหัน
ฮะ
อีกถอยออกอีก
หาสองสาม
ฮะ ตัวใดเป็นตัวนะ
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดนะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์แชร์กันไปนะครับงวดที่แล้วได้ห้าสองสาม งวดนี้ได้สามเจ็ดเจ็ด ซื้อง่ายนะครับโอ้ยไม่ต้องเปลืองเงินเลยปู่ให้
โอ้ยมันก็
นะครับโอเคนะครับอันนี้ ดูนะครับ
เอาใส่
นี่ นี่ องค์พระนารายณ์ครอบจักรวาลเอาให้อยู่ นี่นะครับ
ตัวเดียวกันแกะ
วันนี้ ปู่ทำไมบอกอย่างนี้ที่
โอ้ย
ที่
อืม
ปู่ทำไมบอกว่าเอาดอกไม้เจ็ดสีเข้ามาไหว้ โอ้ยขนหัวลุก
เออ อ่านเห็นบ่
อีหลีเนี่ย
เออเจ็ด
อืม นี่ดอกไม้เจ็ดสีแอดมินมันเอามา เอาคอยยกมามาที่นี่เสียมาตั้งถวายให้กุมาร นี่ต้นวาสนานั่น
เอาไว้นี่ล่ะมันสิอันนั้นบ่ได้ยกไปบ่ได้ดอก
อืม
มันสิบ่แตก
นี่นะครับ
ควันควันถูกงามงามอีกแล้ว
ไอ้ความถูกอยู่เฮีย
ถ่ายวิดีโอควันถูกกัน
ไอ้ความถูก
ดอกไม้เจ็ดสีที่ปู่
สูงๆเอา สูงๆเอา
สูง สูง
ที่ปู่
โชคโชคจักรวาลปูขันแม่อี
บอกให้เอามาถวาย อันควนพวยพุ่งขึ้นมาอีกแล้วพี่น้อง
เออ
เออ
โอ้
สูงสูง
ฟังหมดเด้อปูเด้อ
ควนพวยพุ่งเอาให้อยู่เด้อปู่
ปังๆเด้อปู่
เอ่อรถของสังขารนี่ก็เสียวไปซ่อมไปเฮ็ดได้นี่
มักเด้อมักคักเด้อ
บ่มีบ่มีสมบัติบ่มีปัจจัยเด้อปู่เอ
ยังจังข้องขึ้นมาสั่นถูกควันมาสั่น
ย เจ็ดห้าสามสามคือรถสังขารที่ไปไปมามาไปกิโล
เพียงบินก็มีแล้วเด้อกุมารเอ้ยขี่ไปเหยียบไป
เออนั่น
เอาเกียร์บินไป
เอา
ไปกองฉลาดพุ่นละ
ก็ฝากไว้นะครับ
เสียวแบบไหนเสียวเฮลิคอปเตอร์หรือเสียวอ่ะ หลายอย่าง บาดนี้ไอ้หัวโดนมันเสียวมากคักแน่คักได้บาดนี้เขาเป็นผู้หา
อืม